โอเค ด่านนับเวลา โอ้ ไปเลย แม่ง อืม ใครกันแน่ที่โหดกว่า โอเค โหดกว่าเนาะ โหด โอ้เอ็ม ไอห่านั่นมึงโหดจริงๆ มึงเอารถคันเก่าของกูไปเหรอ ได้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค โอเค เหลือแค่สามคันแล้ว ก็ ก็ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ดีครับ จะได้จบเกมนี้ครับ จบอย่างเร็วๆ ไวๆ โอเค โอเค สามสิบวิ เอ๊หนึ่ง ศูนย์ โอเคชนะแล้ว เย่ มันยังไม่จบ อย่างที่บอก โอ้ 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 โอ้ย ทีเผลอครับ โอ้ เย่ เราเป็นที่สามครับ โอเค โอ้ รถบินได้ เหาะได้ เหาะ เหาะได้ต่างหากนะ โอเค งั้นเอาเหาะได้ก็แล้วกัน สี่ สาม โอ้ ไม่ งั้นเราก็มาอัปเดตรถก่อน โอเค เริ่มกันเลย ด่านนี้อีกแล้ว ได้ Go โอ้ มันคือด่าน โอ้ แม่ง เป็นด่านแห่งการเสียเวลาอีกแล้ว ต้องตัดคลิปอีกแล้วเนี่ย ด่านนี้ทุกทีเลย เป็นด่านที่ทำให้เราเสียเวลา ต้องตัดคลิปก่อน ก็ ก็ตอนที่ ที่แข่งอยู่ครับผมก็ลืมอัดคลิปครับ ก็เลยมาถึง ตอนที่แปดโอเค ก็ทำยังไงได้ เราจะผ่านไปด้วยกันกับด่านนี้เดี๋ยว โอเคเอาไอ้นี่ครับ เริ่มกันเลย โอเค เหลืออีกสี่ เราต้องรีบๆไปแล้วจะรีบๆไปไหนครับไปไหนครับ ด่านนี้จะทำให้เสียเวลานิดหน่อย แต่ก็จะ จบเกมนี้ครับ ก็จะไปอัปเดตเกม Angry Birds Go ต่อ โอเค เราก็ต้องรอ ต้องรอให้มันมาก่อน โอ้มาแล้วไปแม่ง สิ่งที่มันพูด มึงก็รู้ว่ากูโหดกว่ามึง เป็นสิบสิบเท่า ไปดิไปดิไป โอเค ไปก่อนหน้าบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยโอ้ย แม่ง ตอนนี้เราก็จะเอาจริงแล้วครับ หนึ่งศูนย์ โอ้ ไปแม่ง เกือบจะหมดเวลาแล้ว สิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ โอเค ตอนนี้เวลามันก็จะหมดลงแล้วโอเคเราชนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่เราได้แข่งกับดันเวดา โอเค ตอนนี้เราก็เออ ก็จะเกือบชนะแล้ว แม่งไปแม่ง โอเค เป็นที่หนึ่งครับโอเค นี่ก็คือด่านต่อไป เป็นด่านเอาชีวิตรอดใช่ไหม นี่ก็คือด่านเอาชีวิตรอด ใครที่จะอยู่ใครที่จะไป โอเค ก็ต้องใส่สุดโกงต่อ เอาชีวิตรอดได้ได้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เรานำหน้า เราก็ต้องชนะก่อนครับเอาชีวิตรอดโอ้โอ้ นะใครกันแน่ที่โหด โอ้ยโอ้ยอืมโดนเลยแม่ง อีสัตว์ ไม่ ไม่ ภาคนี้ทำพลาดเดี๋ยว โอเค ขอให้มันไม่หายครับโอเค มันต้องไม่หาย มันต้องไม่หายไอ้กล้อง บอมิเซน โอเคมันยังไม่หายเลยครับ อืมอืมไม่ เอ้ยกูเป็นที่หกเพราะมึงคนเดียว โอเคเราไม่ต้องกลัว อืมอืม กูยังอยู่พวกมึง ไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โอ้ยโอ้ย ไม่ ไอสปีดบ้าไอสปีดควย เออ สัตว์ เฮียแม่งกูไม่ต้องเอาก็ได้สปีด ไซส์ทีไรมักจะเป็นอย่างนี้ทุกทีดู